มาแล้วนะคะกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดใหญ่นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Pajero Sport Elite 4 Wheel นั่นเองนะคะค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ 1,699,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีขาวหลังคาดำนั่นเองนะคะและเมย์มีโปรโมชั่นส่วนลดให้กับลูกค้าถึง 300,000 บาทเลยนะคะมาพร้อมชุดแต่งรอบคันให้กับลูกค้าด้วยนะคะแล้วเราไปดูกันว่ารถคันนี้เราตกแต่งดีไซน์อะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ และสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นของพี่รักพี่วาวของเรานะคะเป็น FC Fanpage จากจังหวัดชลบุรีเลยนะคะซึ่งทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทำการจองออนไลน์กับเราเข้ามาบอกเลยนะคะว่าการจองออนไลน์กับเรานะคะปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนลูกค้าได้รับรถหล่อๆสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะและเรายังมีบริการส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะลูกค้าของเราออกแบบดีไซน์มายังไงบ้างนะคะเริ่มจากนี่เลยนะคะนั่นก็คือชุดแต่งสเกิร์ตนั่นเองนะคะซึ่งชุดแต่งสเกิร์ตชุดนี้นะคะพี่วาวเลือกเป็นของ Sport Rider M นั่นเองนะคะดีไซน์ของเขาก็จะมีการตัดเส้นสายสีแดงแบบนี้ให้นะคะด้านหน้าทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะมาพร้อมไฟ daylight ด้านข้างตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะซึ่งไฟ daylight ตัวนี้นะคะเขาจะติดเมื่อลูกค้าสตาร์ทรถนะคะสีสเกิร์ตของเขานะคะจะเป็นสีขาวตัดดำเงานะคะเพื่อให้รถด้านหน้านะคะดูโดดเด่นดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและที่เมย์ได้เพิ่มเติมให้กับพี่รักพี่วาวเข้าไปนะคะนั่นก็คือที่ครอบไฟหน้าตรงนี้นั่นเองนะคะซึ่งที่ครอบไฟหน้าตรงนี้เราก็ครอบเป็นดำเงาแบบนี้ให้เลยนะคะเพื่อให้มันรับกันกับตัวกระจังหน้ารุ่น Elite คันนี้ก็คือเป็นสีดำเนาะแล้วตัวรถก็เป็นสีขาวซึ่งเวลามันตัดกันแล้วมันจะดูหล่อมากๆเลยมาพร้อมที่ครอบตัว C ตรงนี้นะคะแล้วก็ครอบไฟตัดหมอกตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะบอกเลยว่าด้านหน้าของเราดูโดดเด่นดูมีมิติมากนะคะเวลาที่ลูกค้าไปขับบนท้องถนนบอกเลยว่ารถคันอื่นหรือคนอื่นมองรถเราอย่างแน่นอนเพราะรถของเรานะคะมันเจ๋งนะคะและนอกจากนั้นนะคะในรถคันนี้นะคะเขายังมีในส่วนของระบบความปลอดภัยแบบครบครันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันนะคะหรือระบบ Adaptive Cruise Control และตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะให้กับลูกค้าด้วยซึ่งบอกเลยว่าตัว Elite คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะใครที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งอยู่แนะนำคันนี้เลยนะคะได้ทั้งส่วนลดและชุดแต่งเลยค่ะถัดมาด้านข้างกันบ้างนะคะในส่วนของด้านข้างรถรุ่นนี้นะคะขนาดยางของเขาจะอยู่ที่ 26560 R18 นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นแม็กขอบ 18 สีดำเงาจากโรงงานหล่อๆดุๆมาแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากต้องการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะไม่รับเป็นชุดแต่งสเกิร์ตมาเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งก็ได้นะคะเราก็มีลายให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรูปแบบเลยหรือใครที่มีลายที่ชื่นชอบอยู่ก็ส่งมาให้เราได้เลยนะคะถัดมานะคะในส่วนของหูกระจกตรงนี้ของเรานะคะเราก็ได้ทำการเพิ่มที่ครอบหูกระจกให้กับพี่รักพี่วาวเข้าไปด้วยนะคะก็เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะให้มันตัดกันกับตัวสีรถนะคะและถัดมานะคะในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ของเรานะคะเราใช้เป็นคิ้วกันศาสตร์แบบตรงรุ่นรุ่นปาเจโร่เลยนะคะมาพร้อมฟิล์มเซรามิกไฮคูลเลยนะคะตัวนี้เรารับประกันให้กับลูกค้าถึง7ปีด้วยกันนะคะและก็ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้อย่างคันนี้นะคะลูกค้าของเราก็เลือกเป็นบานหน้า60รอบคัน80นั่นเองนะคะก็จะให้ความ p r i v a t แบบนี้เลยกันแสง UV ได้แบบ 100% นะคะมาพร้อมเบ้ามือนะคะเบ้ามือของเราตัวนี้เป็นเบ้ามือทรงปีกนกนะคะสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะถ้าลูกค้าอยากได้ให้มันเข้ากันกับตัวที่เปิดประตูตรงนี้ก็เลือกเป็นโครเมียมแบบนี้ได้เลยหรืออยากได้เป็นตัดตัวรถก็เลือกเป็นสีดำเงาได้เช่นเดียวกันนะคะและนี่ก็เป็นในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะเดี๋ยวเมย์พาไปชมดีไซน์ด้านหลังกันต่อค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายนะคะที่เมย์เพิ่มเติมให้กับรถคันนี้นั่นก็คือที่ครอบไฟท้ายนั่นเองนะคะ นอกจากด้านหน้าที่เราติดตั้งให้แล้วนะคะ ด้านหลังเราก็ครอบให้กับลูกค้าด้วย ก็จะทำให้รถด้านหลังนะคะ ดูมีมิติแบบนี้เลยดูหล่อๆเลยนะคะ มาพร้อมที่คาดท้ายแบบมีไฟแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะ เวลาที่ลูกค้าสตาร์ทรถนะคะ ไฟตรงนี้จะติดด้วย แล้วก็เวลาที่เราเหยียบเบรกนะคะเขาก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดงให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ เพื่อบ่งบอกให้รถด้านหลังรู้นะคะ ว่าเรากำลังเบรกอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นอีก item หนึ่งที่เราเสริมเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ชุดนี้เป็นของ Sport Rider M นั่นเองนะคะ มาพร้อม diffuser ด้านหลังตรงนี้กับลูกค้านะคะ มีการตัดเส้นสายสีแดงกับลูกค้าด้วย มาพร้อมปลายท่อคู่ท่อหลอกท่อเหลี่ยมแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเซ็นเซอร์ของเขามีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ของเขานะคะ ก็จะทำงานร่วมกับกล้อง 360 องศานั่นเองนะคะ และในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้ารุ่นปาเจโร่นะคะเขาเป็นประตูท้ายไฟฟ้าจากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตั้งแต่รุ่น GT Plus เลยนะคะสำหรับประตูท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดได้ด้วยกันทั้งหมด 3 จุดนะคะ กดจากด้านท้ายได้เลย หรือว่าจากปุ่มรีโมทหรืออีกวิธีการหนึ่งถ้าเราถือของอยู่นะคะ เราใช้แบบ kick sensor ได้เลยนะคะใช้เท้าเตะเข้าไปแบบนี้นี่ประตูท้ายก็จะสไลด์ขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่าสะดวกสบายในการใช้งานมากๆนะคะ และโช้คของเขานะคะจะมีขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีในส่วนของระบบกันหนีบให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะคะสำหรับประตูท้ายตัวนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันความสะดวกสบายให้กับลูกค้าเลยค่ะ และในส่วนของภายในนะคะเมย์ก็เพิ่มเติมในส่วนของพรม VIP ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีตามความชอบได้เลยนะคะและนี่ก็ โปรโมชั่นปาเจโร่สปอร์ตอีลิทขับ 4 ของเรานั่นเองนะคะ บอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นส่วนลดแน่นๆ จุกๆ แบบนี้พร้อมแต่งแบบนี้นะคะทักเข้ามาได้ที่เพจมิตซูโปรปังทอฟฟี่เมย์เท่านั้นเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเราสามารถเนรมิตรถหรือเสิร์ฟโปรโมชั่นให้กับลูกค้าได้ตามความต้องการแน่นอนนะคะ ขอแค่ลูกค้าทักเข้ามาคุยกับเราเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ การจองออนไลน์ของเรานะคะ ก็ปลอดภัย 100%เลยนะคะ มีการส่งมอบรถและเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ และรีวิวรถสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ